ศาสตราจารย์ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือ อว เป็นประธานในการรับมอบถุงมือทางการแพทย์ สนับสนุนโครงการ อว.พารอด จากคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับบริษัท ดร.บู จำกัด จำนวน หนึ่งแสน ชิ้น โอกาสนี้ศาสตราจารย์ดร.อเนกได้กล่าวขอบคุณการบริจาคในครั้งนี้เนื่องจากกระแสจากสังคมช่วยกันนำพาประเทศไทยฝ่าฟันวิกฤตไปข้างหน้า ซึ่งในวันนี้คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ได้มาร่วมบริจาคถุงมือทางการแพทย์ ชนิดที่ปราศจากแป้งให้กับโครงการ อว.พารอด ซึ่งใครที่มาบริจาคสิ่งใด กระทรวง อว.ก็พร้อมที่จะรับไว้ เพื่อให้เห็นว่าการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า กระทรวง อว.พร้อมที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพราะหน้าที่ของเราคือทำอย่างไรให้เกิดการสูญเสียได้น้อยที่สุด นอกจากนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าเป็นโชคดีของคนไทย เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อนำไปสนับสนุนโรงพยาบาลสนามของหน่วยงานในสังกัดกระทรวง อว อีกด้วย นอกจากนี้กระทรวง อว ยังได้ร่วมกับเพจอีจันเดินหน้าเปลี่ยนกลุ่มรอให้เป็นกลุ่มรอด ส่งมอบกล่อง อว.พารอด ช่วยเหลือผู้ป่วยที่อยู่ใน Home Isolation จำนวน ห้าร้อย กล่อง ซึ่งกล่อง อว.พารอด จำนวน ห้าร้อย กล่องนี้ ประกอบไปด้วยยาสมุนไพร อาหารแห้ง อุปกรณ์ และของที่จำเป็นต้องใช้สำหรับคนที่รอเตียงอยู่ที่บ้าน เรียกว่าเป็นกล่องกำลังใจจากกระทรวง อว ซึ่งเป็นกล่องที่มีทั้งจากภาครัฐและเอกชนมาร่วมบริจาค เพื่อส่งต่อแก่ประชาชนคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า